สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มื้อนี้ ผมสิพามาเบิ่ง แตงครับ พามาเบิ่งสวนครับ มื้อนี้มีแตงมาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ เพิ่นว่าเพิ่นปลูกทิ้งเล่นๆซื่อๆว่าซั่น กะเป็นสุกเหลืองครับ อย่างใหญ่ งาม คุ้ยหน่อยยังมาเหยียบ โอ้ยคุ้ยหน่อย ยังมาเหยียบ นะครับที่พามาเบิ่งครับ นี่ครับคือพื้นที่ ในการ เฮ็ดสวนครับ เตียง หกแน่ นะครับพี่น้อง หกไง เรื่องเออเฮอครับ สุกเหรอ มีหลายหน่วย นี่อีกหน่วยหนึ่ง อีก เห็นป่ะ เรื่องอลามเลย สองหน่วย สามหน่วยครับสุก เหลืองไปละ นี่ก็เป็น ผักม่วงนะครับ ปลูกไว้ นี่กำลังขึ้น เห็นกันไหมครับ ผักม่วง พ่อน้องเมย์เพิ่นปลูกไว้ เอามาพี่น้องเบิ่งครับ มันกำลังเป็นดอก โอ้ตรงนั้นเนาะ หยวกม่วงครับ ออกดอกแล้วครับต้นน้อยๆ นี่ต้นที่ ออกดอกออกหน่วย ต้องจอหน่วย สุกหลายครับสุก3หน่วย หลายเขี้ยเดียว มันเป็นบักพริกครับ เป็น น้องสะนี่พวกนั้นลงน้ำก่อน ห่อนไหลลงเล่นน้ำ วันนี้กับบักม่วงครับ เอาให้เพื่อนๆเบิ้งครับ ม่วงหน่อยเอียงบุนี่ ต้น เครื่องเดียว ที่ดอกเลย ดอกเป็นหน่วย มาเบิ่งหมกแตงนี่สิครับ เลี้ยงควายครับมื้อนี้ เป็นเด็กเลี้ยงควาย นะครับ ปลูกไว้อยู่ จะนึ่งเวียดนามนู่นครับ อยู่นี่ก็เลี้ยงปลานิ่นครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับ ของพ่อน้องเมย์ครับ เป็นเฮ็ดไว้ มันก็เลยพา เพื่อนๆมาเบิ่งครับ ปลูกก็บุกม่วงไว้ แตงกระสุกเหรอ ที่สิแม่น้องเมย์นะครับเป็นผู้จัดการ <laughs> ก็พอได้อยากได้กินครับ เอ้านี่อีกนิดนึง อีกนิดนึง เขี้ยเดียวครับนี่ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ ที่มา เบิ่งสวนเบิ่งหัวเบิ่งสวนนำ นี่แหละสวน ผู้ไปฟังน้องซาครับ ซึ่งก็เป็น เถียงครับเถียงหน้า นี่ก็เป็นให้หน้า ของบ้านเขา ที่ลงคลิปไปนะครับคลิปรถไถ ผมขอบคุณหลายๆครับ มาคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ครับกด Subscribe เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ